เอาสีไหนลูก
สีแดง
แดงชุดไหน เยี่ยม อ้าว สีอะไรอีกลูก
สีเขียว
เขียวชุดไหนเนี่ย โอ้ยเยี่ยม สีอะไรอีกลูก
สีม่วง หาเชื่อมเจอ
เออ หาเจอไหม สีม่วง สีฟ้าชุดไหนอะ
อันนี้ชุดอื่น เหนื่อย
เออ
อันนี้ชุดนี้ใช่ไหม
ไม่รู้อะสีฟ้าหนูดูสีฟ้าดิ ใช่เปล่า ใช่ กางเกงพับขา ไหนอีกลูก จ้าง สีไหนอีกครับ
สีม่วง
เออ สีม่วงเขาใส่ชุดยังไงนะ ชุดสีม่วงเขาเป็นยังไงนะ
หาเสื้อ
เออ อยู่ไหนนะ ชุดสีม่วง
ขาว ขาวเขียว ขาวเขี
ชุดสีม่วงอะลูก
ยว สีเขียว
อ้าว
ออเรนจ์
เอาเราเล่นก่อน orange เป็นอะไร orange ชุดเป็นยังไงลูก จุด orange เป็นยังไง ชุดเป็นยังไง มีไหม มีเสื้อไหม
มี ไม่มี
ไม่มีดูกางเกงสิ มีไหม
ม
อ้าว
ี
หาเลย เยี่ยม เหลืออีก2อันเองลูก
กินโล
yellow ชุดไหนนะ ชุดแบบไหนนะ
หาเสื้อเจอ
เออ เจอแล้วเก่ง สีม่วง ชุดเป็นยังไงนะ อ๋อ เป็นชุดวอร์ม เก่งมากลูก